เรื่องการสตรีมเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพ เป็นอาชีพใหม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มีคนทำหลากหลายกันมาก แล้วก็ บางคนที่ทำเขาทำกันจริงๆจังๆเนี่ยเขาได้เงิน จาก จากการสตรีมเนี่ย เยอะนะครับผมเยอะไม่แพ้กับ YouTube เลยนะครับผมส่วนใหญ่รายได้หลักๆจะมาจากการรับ donate จากคนดูนะครับผมแล้วก็อาจจะมีสปอนเซอร์เข้าด้วยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่บางช่องไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ แบบมันคนก็นิยม มีหลายคนนิยมทำนะครับแล้วก็มีกลุ่มคนดูที่เพิ่มมากขึ้นนะทำให้ โฆษณาการจ้างโฆษณาเนี่ยอาจจะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ทำให้ คนดูเยอะขึ้นแล้วก็มียอด donate ที่เยอะขึ้นนะครับผมการสตรีมนี่ก็เป็นถือว่าเป็น งานที่น่าทำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมผมก็เลยลอง ลองที่จะสตรีมดูนะครับผมโดยผมก็ได้สร้างเพจ เพจมาเพจหนึ่งนะครับผมผมก็ได้ไปลองมาแล้วครับผมโดยใช้ Poco x3 pro นี่แหละครับผมไปลอง เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึง ความรู้สึกหลังสตรีมของเครื่อง Poco x3 pro นี่นะครับผมว่ามันจะทำได้ดีไหมนะครับผม โอเคนะครับผมก็เกมที่ผมสตรีมนี่เป็นเกม Rov นะครับผมคือ เล่น Rov นะครับผมเอาไอริไปเล่นนะครับผมโดยเกมตัวเกมเนี่ยผมปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับผม คือภาพอะไรก็สุดปรับสุดหมดนะครับผมแล้วก็ แอปสตรีมที่ใช้เป็นแอป Omlet นะครับผม Omlet อะไรเนี่ยแหละคือมันอันนี้แอป แอปนี้หลายคนที่สตรีมในโทรศัพท์เขาก็ใช้กันนะครับผมผมก็เลยลองโหลดมาใช้คือผมก็ไปหาข้อมูลก่อนมาทำแล้วแหละผมก็ทำเพจอะไรเหมือนจะทำจริงจังเลยแหละแต่ผมก็ลองคือเป็นการลองดูนะครับผม คือผมก็สร้างเพจมานะครับผมแล้วก็เริ่ม เข้าไปในแอป ในแอป Omlet เนี่ยมันก็สามารถปรับอะไรได้หลายอย่างเลยนะมันแบบ ปรับการ delay ได้นะครับผมแล้วก็ปรับเสียงปรับอะไรได้นะครับผมเอาใช้เสียงในโทรศัพท์อย่างเดียวก็ได้ใช้เสียงโทรศัพท์กับไมค์ก็ได้นะครับผมหรืออะไรก็ได้นะครับปรับเสียง แล้วก็ มีกันข้อความอะไรอย่างนี้ครับผมเป็นแอปธรรมดาของเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับสตรีมเมอร์คือ จะประมาณนี้นะครับผมผมก็ได้ไปลองโดยแอปนี้มันจะสามารถเลือกความชัดของวิดีโอได้ถ้าเกิด เน็ตใครแรงเนี่ยก็สามารถปรับได้ความคมชัดได้เยอะๆนะแต่ถ้า เน็ตใครไม่แรงก็ปรับน้อยๆมันหน่อยนะครับผมมันจะมีให้ทดสอบอยู่นะเราไปกดทดสอบแล้วมันก็จะบอกว่ามันจะบอกเป็นจุด จุดสีเขียวจุดสี ส้มจุดสีแดงประมาณนี้ครับผมตอนที่เข้าไปเล่นในเกมเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ตอนแรกก็ รู้สึกว่าเน็ตมันจะหน่วงๆนะครับผมเพราะว่าเรากระจายเน็ตไปกับ Omlet เพื่อ แชร์ภาพไปยัง ที่เราสตรีมด้วยนะครับผมแล้วก็ทั้งใช้ในเกมด้วยนะครับผมใครที่ เน็ตไม่ค่อยแรงเนี่ยอันนี้ต้องปรับภาพต่ำๆหน่อยครับผมอืมก็ ก็แรกๆคือเน็ตผมก็ไม่ค่อยแรงนะผมสมัครเน็ตเดือนละสองร้อยผมใช้เน็ตโทรศัพท์ผมเองนะคือทุกอย่างมาจากโทรศัพท์เลยก็นั่นแหละก็ มาแรกๆเนี่ยเน็ตอาจมีตกไปบ้างนะครับผมแล้วก็กลับมาแต่มันก็จะไม่ เน็ตก็จะไม่สู้เท่าแบบเล่นเดี่ยวๆเล่นแบบ เล่นเกมแบบไม่สตรีมนะก็โทรศัพท์เนี่ยจะร้อนมากนะครับผมสำหรับ Poco x3 pro นะ คือโทรศัพท์มันร้อนนะครับผม มันร้อนเพราะว่าผมอาจจะแบบ อัดวิดีโอพร้อมด้วยนะครับผมคือผม สตรีมเกมไปด้วยแล้วก็อัดหน้าจอเพื่อจะเอามาอัดลงคลิปวิดีโอนี้อีกนะครับผมคือมันทำงานสองอย่างพร้อมกันนะครับทั้งสตรีมเกมทั้งแบบ ฉายภาพแล้วก็ทั้งอัดหน้าจอนะครับอาจจะเป็นเพราะนี้ด้วยเลยทำให้ เครื่องมันร้อนนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นที่การปรับภาพของผมด้วยนะครับผม คือเครื่องมาทำมันเลยทำให้เครื่องร้อนนะอันนี้กับเกม Rov นะถ้าเป็นเกม พับจี ผมว่าร้อนกว่านี้แน่นอนนะครับผมแต่ถ้า Free Fire นี่ไม่แน่นะอาจจะเย็นลงกว่านี้เยอะก็เป็นได้นะครับผมคือผมยังไม่ได้ลองนะ ก็เดี๋ยวก็ไปลองนะครับผม พูดถึงความรู้สึกเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดเน็ตไม่แรงจริงเนี่ยก็ผมว่าทำคลิปยังจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าทำคลิปเราแค่อัดวิดีโอแล้วมาตัดมันไม่มีอะไรติดขัดไม่มี ความร้อนอะไรมากมายประมาณนั้นนะครับผมส่วนถ้าสตรีมเกมเนี่ย คือมันเครื่องเครื่องก็ร้อนแล้วก็ เน็ตก็ต้องดีนะครับผมแล้วก็ บางทีถ้าเกิดมีข้อความอะไรที่เป็นรหัสอะไรที่สำคัญสำคัญเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเสี่ยงนะแต่เราก็สามารถปิดการแจ้งเตือนได้นะแต่อาจจะมีบางครั้งเราเผลออะไรเงี้ยมันก็เป็นธรรมดา คนสตรีมเกมเขาก็ระวังแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับผมแล้วก็ การสตรีมเกมเนี่ยอาจจะ มีโอกาสจะได้เงินไวกว่า YouTube นะครับผมเพราะว่าเงินจะขึ้นอยู่กับคนดูนะที่ว่าจะชอบเราไหมจะสนับสนุนเราไหมนะครับผมไม่เหมือนกับ YouTube นะ YouTube คือเราต้องรอ ผ่านกฎนะครับผม ถึงยังไงสตรีมเกมก็ยังเป็น งานที่น่าทำอยู่นะครับผมแต่ อาจจะต้องเลือกเกมหน่อยนิดนึงแล้วก็ เลือกเลือกการปรับภาพแล้วก็ อยู่ที่เน็ตของท่านผู้ชมนะครับว่าจะไหวไหมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเน็ตไม่ดีคนที่ดูสตรีมของท่านผู้ชมอยู่ก็ก็อาจจะแบบ อึดอัดใจไม่ก็ ยังไง แบบรำคาญกับ ภาพของเราก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็สำหรับใครที่อยากสตรีมเกมนะครับผมก็เริ่มได้เลยนะครับผมไม่ต้องรออะไรนะ ก็ อยู่ที่เน็ตเราอย่างที่บอกนะครับผมก็ส่วนถ้าใครจะ ซื้อโทรศัพท์ Poco x3 pro ไปสตรีมเกมเนี่ยอันนี้ผมมองว่า ถ้าถ้ายอมรับเรื่องความร้อนได้อันนี้ก็ก็สบายสบายนะครับเพราะว่ามันมันไม่แหลกนะครับผมคือมันไม่แหลกนะครับแต่เครื่องมันจะร้อนนะครับผมแล้วก็ส่วนที่เหลือก็อยู่กับเรื่องเน็ตนะครับผมดูจาก ที่ภาพที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่า เน็ตผมเนี่ยไม่ไม่แรงนะครับเนี่ยภาพมันก็เลยขับออกมาได้แค่ประมาณนี้นะเวลาช่วงไหนกระตุกมันก็จะเป็นแบบพิกเซลใหญ่ๆเลยนะครับคือมันภาพมันจะแตกมากนะครับผมอันนี้ ขอให้ เตรียมพร้อมเรื่องเน็ตถ้ามั่นใจว่าเน็ตแรงเน็ตบ้านแรงอะไรอย่างนี้ก็ ก็จัดเลยครับผมว่าเป็น งานที่น่าทำนะผมก็ว่าถ้าเกิดผมเน็ตดีผมก็คงจะทำนะครับทำต่อไปเรื่อยๆ ทำคู่กับ YouTube ไปก็ได้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ถ้า เกิดคลิปนี้มีประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมก็ จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้นะครับผมแล้วก็จะเสนอ แนวทางการทำเงินออนไลน์ให้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ผม อยากให้ดูช่องผมแล้วมีประโยชน์ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเรื่อง entertain ผมก็ entertain ไม่เก่งนะผม ก็เลยพยายามหาประโยชน์อะไรที่ผมพอหาได้มาให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมจะได้ ดูไปก็ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับผมอาจจะแบบ ทำให้เวลาของท่านผู้ชมอาจจะมีแบบประโยชน์มากขึ้นนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย